ส่วนสูงถึง 190 เซนติเมตร และเป็นนายแบบผิวสีหนึ่งเดียวท่ามกลางเหล่าโอป้าหน้าตี๋ จุดเด่นที่ทำให้ฮานยุนมิน นายแบบผิวสีคนแรกในวงการแฟชั่นเกาหลีใต้ น่าจับตาที่สุดในโซลแฟชั่นวีค และถูกจองตัวเดินแบบมากถึง 30 โชว์ หากความโดดเด่นเรื่องสีผิวตามชาติพันธุ์เกาหลีไนจีเรียน กลับเป็นอุปสรรคใหญ่ในวงการแฟชั่นแดนโสม ที่นายแบบวัย 16 เล่าว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ เขาต้องฝ่าฟันอคติที่ชาวเกาหลีมีต่อชาวต่างชาติ หลังเคยถูกเอเจนซี่ปฏิเสธงานเพราะสีผิว และที่เลวร้ายที่สุดคือการถูกเรียกด้วยคำว่าคนพันทาง เพียงเพราะเป็นลูกผสมแอฟริกัน ไม่เฉพาะวงการแฟชั่น ในวงการบันเทิงเกาหลีใต้ มักได้เห็นเหล่าไอดอลหรือศิลปินที่ไม่ใช่คนเกาหลีแท้ๆ ต้องต่อสู้มากเป็นเท่าตัว
ถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อก่อนอะเยอะแน่นอน ย้อนกลับไปเมื่อก่อนที่ต้องคิดหนักมากเลย กว่าจะมาทำตลาด ถูกป่ะไม่งั้นเราก็มีศิลปินฝรั่ง หรือว่าศิลปินที่แบบผิวสีมาทำตลาดในเกาหลีในญี่ปุ่น ซึ่งเราไม่มีอ่ะ หรือมีมันก็น้อยมาก เนี่ยถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่เนาะที่อาจจะเริ่มจากวงการแฟชั่นก่อน กับนายแบบลูกครึ่งคนนี้ เราไม่รู้ว่าถ้าเกิดต่อไปในอนาคต มีการตอบรับมากขึ้น มีการโชว์ความสามารถมากขึ้น หรือว่าศักยภาพของตัวศิลปินมากขึ้น แล้วว่าเขาคงอ้าแขนรับแหละ
พี่รู้สึกว่าสีผิวไม่ได้เป็นความจำเป็นใด ๆ มันคือความสามารถข้างใน และบางทีการทำอะไรเหมือนคนอื่นเยอะๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีความโดดเด่นขึ้นมา เขาจะดูเป็นคนที่ได้รับการมองเห็นก่อนอะพี่รู้สึกแบบนั้น เพราะฉะนั้นสีผิวไม่มีผลเลย หรือบางคนทำไมนางแบบคนนี้ไม่สวยเลยหน้า เก๋จะตาย ไม่รู้สิพี่มีความรู้สึกว่ารูปกายภายนอก มันเป็นสิ่งที่เราเลือกไม่ได้ ต่อให้ตอนนี้พยายามจะให้หมอช่วยเลือกแล้ว แต่ในที่สุดแล้วพี่ว่าข้างในสำคัญกว่า
แม้ก่อนหน้านี้มีวงเคป๊อปไม่น้อยที่เปิดตัวสมาชิกเป็นชาวต่างชาติ หากมีข้อสังเกตว่าไอดอลจากต่างแดนที่จะก้าวมาเป็นที่ยอมรับมักเป็นชาวเอเชียด้วยกัน เช่นจีน ฟิลิปปินส์ หรือไทย เนื่องจากมีรูปร่างหน้าตาและสีผิวใกล้เคียงกับชาวเกาหลี มากกว่าชาวยุโรป อเมริกันหรือแอฟริกัน ซึ่งแง่หนึ่งยังสะท้อนแนวคิดชาตินิยมในเกาหลีใต้ โดยไมเคิลเฟอร์ผู้เขียนหนังสือเกี่ยวกับวัฒนธรรมเคป๊อปอธิบายว่า ความหลากหลายทางเชื้อชาติเป็นทั้งจุดเด่นและจุดด้อยของธุรกิจบันเทิงแดนโสม ที่แม้จะเปิดรับความเป็นต่างชาติแต่ก็ยังไม่เต็มร้อย ซึ่งถ้าหากเกาหลีใต้มีแผนเป็นเบอร์หนึ่งของการส่งออกวัฒนธรรม ก็ย่อมหมายถึงการเปิดรับความหลากหลายทางวัฒนธรรมและเชื้อชาติอย่างแท้จริง
ผมมองว่าถ้าเกาหลีมัวแต่ส่งออกไม่รับเข้าเนี่ยมันผิดหลักของ marketing อยู่แล้วถูกป่ะการส่งออกการแลกเปลี่ยนการที่ไทยเข้าไปดังในเกาหลีนั่นเป็นแผน marketing ของเขานะเพราะว่าในการที่จะให้ตลาดของใช่ไหมคนไทยเปิดรับสื่อมากขึ้น ถ้าเกาหลีอยากได้ตลาดจีนง่ายๆก็รับศิลปินจีนเข้ามาร่วมจอยร่วมวงมากขึ้น ตอนนี้ ถ้าเกาหลีอยากได้ตลาดยุโรปง่ายๆเลยครับเอาศิลปินยุโรปเปิดรับมากขึ้นมันเป็นเรื่องของสีสันอะแล้วว่าไม่งั้นนะ entertainment ของเกาหลีนะมันไม่พัฒนาก้าวกระโดดมาได้ถึงทุกวันนี้ถ้าเขาอยากจะก้าวกระโดดมากไปอีกอ่านเกมง่ายๆเปิดรับตลาดอื่นมากขึ้น
The number of foreign nationals residing in Korea has rapidly grown over the past decade.
แนวคิดการไม่ยอมรับความเป็น อื่นในสังคมเกาหลีใต้นั้น จีวอก ชิน ผู้อำนวยการกองวิจัยเอเชียแปซิฟิกมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดระบุ
According that is more than a threefold increase compared to a decade ago,
ว่าส่วนหนึ่งมาจาก
when the foreign population in the country was first calculated residents
แนวคิดเรื่องความเป็นพลเมืองเกาหลีของกลุ่มชาตินิยม
hit the 1 million mark
ขณะที่เกาหลีใต้ยังอยู่ใต้การปกครองของญี่ปุ่นช่วงศตวรรษที่
and exceeded 1.
19 โดยเชื่อว่าผู้ที่มีสายเลือดอื่นหรือลูกครึ่งจะทำลายความบริสุทธิ์ของความเป็นชาติเกาหลีและยังคงฝังรากในสังคมแดนโสมจนถึงทุกวันนี้ จึงทำให้เรื่องความแตกต่างทางเชื้อชาติและสีผิวในวงการบันเทิงแดนกิมจิยังคงเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลา เวนิกาวิชัยวัฒนา ThaiPBS รายงาน
열심히 할 수만.